ของเราชั่วโมงแรกนะคะ ตอนนี้ศิลปินมานั่งอยู่ข้างๆทิชาแล้วด้วยต้อนรับ Samoraphoom
สวัสดีคร
มิสวัสดีค่ะ
บ
เอาก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนดีกว่า เพราะว่ามาคุยกันครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ครับ
แนะนำตัวกับชาว MellowPOP หน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ Samoraphoom นะครับศิลปินเดี่ยวจากค่าย WYNNentertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
เย้จริงๆ Samoraphoom คือเป็นชื่อจริงเลยปะ
ชื่อจริงเลยครับชื่อจริงเลย
ชื่อเรามาสายล็อกมากจริงๆมันดูลุยสุดๆไปเลย
<laughs> คือ คือมันเป็นที่ ผมเกิดที่อนุสาวรีย์ชัยพอดี
เฮ้ย
ใช่
จริงป่ะ
เกิดตรงนั้นเลยตอนเวลาแปดโมงตรงด้วย
ที่โรงพยาบาลเหรอ
ไม่เกิดตรงที่ถนนนั่นเลยตรงวงเวียนนั่นเลย
เธอเรื่องเพลงเดี๋ยวค่อยคุยคุยเรื่องนี้ก่อนเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นคือแม่กำลังไปคลอดหรือยังไง
<laughs> คือ ใช่ตอนนั้นอะกำลังแบบขึ้นรถขึ้นรถอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
แท็กซี่ตุ๊กตุ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่รถโรงพยาบาลอ่ะ
อ่า ambulance เหรอเอ
เออใช่ ambulance ตอนนั้นคือแบบแม่ไม่ไหวแล้วจะจะคลอดตรงนั้นแล้วก็เลยคลอดตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นเหมือนมันเป็นวงเวียนแล้วแบบมันเป็นช่วงไฟแดงรถติดแล้วแบบจังหวะนั้นเลยก็เลยคลอดเลยบนรถ
อ ค่ะ ตรงอนุสาวรีย์
ใช่
ตรงนั้นเลย
ใช่ครับผม
แล้วแม่ก็เลยคิดถึงชื่อนี้ขึ้นมาเหรอคะ
คุณพ่อตอนแรกแม่มีเหมือนจะมีชื่อในใจแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแล้วพ่อบอกว่าไหนๆมันก็จะเกิดตรงนี้แล้วชื่อนี้ไปเลยอยากได้ชื่อนี้มากอยากตรงนี้มากก็เป็น
เออเออ
Samoraphoom มาทุกวันนี้เลยฮะ
เป็นชื่อที่ไม่ซ้ำใคร
อืม
จริงๆเกิดมาไม่เคยได้ยินใครชื่อนี้เลย
จริงจริงเวลาผมไปโรงเรียนอ่ะผมก็ไม่เห็นชื่อซ้ำเลยนะ
ไม่มีเนาะ
Samoraphoom นี่คือเออเออรู้สึกว่าภูมิใจกับชื่อนี้ตัวเองเหมือนกันนะไม่มีใครซ้ำเลย
โอ้โห สุดยอดเลยเฮ้ย story เราน่าสนใจมากเลยอะแต่ชื่อเล่นจริงๆเราชื่ออะไร
ชื่อหนุ่ยครับผม
ชื่อหนุ่ย
ชื่อหนุ่ย
ให้เรียกว่า Samoraphoom หรือหนุ่ยดีคะ
ถ้าจะเรียกกันให้น่ารักก็เรียกหนุ่ยก็ได้ครับแต่ถ้าจะเท่ๆก็เรียก
หนุ่ยแล้วกันเนาะ
Samoraphoom อะไรก็ได้
อ๋อโอเคแต่ว่าถ้าเป็นชื่อในนามศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบขึ้นเครดิตต่างๆก็คือจะเป็น
อืม ครับผม
Samoraphoom ถูกต้องไหม
ใช่ครับเป็น Samoraphoom
อ่าแต่ว่าถ้าแบบเพื่อนๆรู้จักกันก็เรียกกันหนุ่ยสบายๆอย่างงี้ได้เนาะ
ใช่ เรียกหนุ่ยแต่ว่าตอนเด็กๆช่วงมต้นก็จะมีหลายฉายามากเลยเรียกบางทีก็เรียกสมอเฉยๆเพราะว่าชื่อ Samoraphoom มันยาวหรือบางทีก็เรียกพี่หมอ
เดี๋ยว โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
เธอความหมายเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกันนะ
จริง
Samoraphoom เป็นสมอเฉยๆอะแล้วกลายเป็นพี่หมออีกนะคะโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะอ่ะแต่ว่าวันนี้พี่ขอเรียกว่าหนุ่ยแล้วกันเนาะ
พี่หมอ ได้ครับ
วันนี้ทำความรู้จักหนุ่ยให้ดียิ่งขึ้นดีกว่าเพราะว่ามาคุยกันครั้งแรกอย่างที่บอกไปนะคะขอย้อนไปที่จุดเริ่มต้นเลยได้ไหมว่าอะไรทำให้หนุ่ยแบบสนใจในเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลง
อืม อืมตอนนั้นช่วงป หก ขึ้นมหนึ่ง
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองได้ไหม
ใช่ประมาณนั้นช่วงสิบเอ็ดสิบสิบสองสิบสองอายุสิบสองปีตอนนั้น
สิบสองเนาะเออ
ชอบสาวคนหนึ่ง
นี่ไง
<laughs> โคตร basic เลย
เห็นไหมจุดเริ่มต้นเนี่ย
ชอบสาวคนนึงเลยอยากเล่นกีตาร์ก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ขอกีตาร์คุณลุงมาคุณลุงให้กีตาร์มาแล้วผมก็ฝึกเล่นตอนนั้นฟัง Big Ass เป็นวงแรก
อืมอืมอืม
ก็ชอบเพลงผมลิขิตและอยากเล่นเพลงเนี่ยเล่นเพลงนี้ให้ได้เพื่อไปจีบเขา
อืมอืมอืม
แต่มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวฮะตอนม หกขึ้นมหนึ่งแล้วมันจะต้องย้ายโรงเรียน
อืม
ผมฝึกเล่นได้แล้วแต่พอถึงช่วงเวลาที่จะไปจีบเขาจริงๆเขาย้ายไปที่โรงเรียนอื่นก่อนก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้ร้องนี้ให้ฟังเออ
ก็อดเลยเลย แต่ว่าเราเล่นได้แล้วนะ
เล่นได้แล้ว
สุดท้ายก็คือไม่มีโอกาสได้ร้องให้เขาฟังจริงป้าจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่ครับใช่
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราแบบฝึกเล่นกีตาร์มา
ใช่ครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจังแต่เป็นจุดแรกที่เริ่มต้นเล่น
อืม ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็เล่นเลิกเล่นดนตรีไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปเป็นนักกีฬาโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็กลับมาเป็นแล้วก็กลับมาเล่นกีตาร์ตอนม สี่ ตอนที่ย้ายโรงเรียนมาอีกทีหนึ่ง
เอาแล้วตอนที่เล่นกีฬาไปเล่นอะไรมา
ไปเล่นบาสครับผม
อ๋อก็คือเป็นสายนักกีฬามาเลย
บาสเกตบอล ใช่บาสฟุตบอลผมเล่นมาหมดเลย
เฮ้ยแต่ว่าทรงเรานักกีฬาได้เลยอะแบบตัวสูงๆหน่อยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เออใช่ไหมแล้วก็ทำไมสุดท้ายถึงกลับมาเล่นดนตรีอีกรอบหนึ่ง
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบอ่ะผมชอบทำเวลาผม
อืม
อยู่คนเดียวแล้วชอบจับกีตาร์ครับเข้ามาร้องเพลงอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจกับตัวเองนะครับว่าตัวเองร้องเพราะหรือเปล่าเพราะว่าเล่นกับคนคนเดียวไงแต่พอแบบเริ่มมสี่มห้าเนี่ยช่วงเนี้ยเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยร้องเพราะนะมันมันเริ่มมั่นใจมากขึ้นก็เลยบอกเอ้ยไปออดิชั่นดิไล่ผมก็ล่าตามความฝันตัวเองมาเรื่อย
ค่ะ เออ อืม จริงป้ามีแบบเข้ารายการประกวดต่างๆอะไรเงี้ยเหรอ
ๆมีครับไปไป The Voice มาบ้างแต่ก็แห้วมา
อ่า
The Star อะไรก็ไปมาหมดแล้วฮะ
จริงว่า
ใช่
คือเราก็ตามความฝันมาตลอดเนาะคราวเนี้ยพอเวลาเราแห้วหรืออะไรเงี้ยเรามีการแบบเฮ้ยไปเรียนหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเติมไหมหรือเราฝึกเองเลย
อืม ฝึกเองผมเป็นคนผมผมเป็นคนแบบ
อืม
คิดว่าถ้าเรียนรู้ตัวเองได้ดีอะ
ค่ะ
เวลาเราไปเจอคนอื่นเราจะพัฒนาได้เร็วขึ้นเหมือนเราเราเข้าถ้าเราเข้าใจตัวเองได้ดีอะ
อ๋อ เออเออ
เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมอะเขาจะสอนอะไรเราได้บ้างเหมือนว่าแบบพี่ครับผมยังขาดตรงนี้ช่วยผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม เหมือนเรารู้อะจุดอ่อนตัวเองอยู่ตรงไหนจุดดีของตัวเองอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่อนเราก็เพิ่มได้อย่างงี้เนาะโหดีจังเลยสุดท้ายค่ะไปไปมาๆยังไงถึงมาอยู่กับค่ายนี้ได้
ใช่ ใช่ครับ อืม โหมีรู้จักกับพี่โตโน้ตครับพี่โตโน้ตพี่โตโน้ตบอกให้ผมแบบงั้นมาออดิชั่นกันไหม
ค่ะ เออเออเออ
กำลังมีค่ายเพลงกำลังทำค่ายเพลงเลยเขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
ผมบอกเอองั้นผมก็ไปดู ผมก็เตรียมเพลงไปแบบเขาบอกเตรียมเพลงไปหน่อย
อืม
ผมก็เตรียมเพลงเพลงคลิปกับเพลงคนไกลใช่ผมชอบฟังมากมันเป็นเพลงแบบ
หูคลีปเลยเหรอ อื ม
ผมรู้สึกมันเป็นมันเหมือนเป็นตัวแทนผมอะผมรู้สึกว่าชอบฟังเพลงเศร้าแต่ก็แบบมันก็เท่คูลอยู่อะ
ให้เล่นคลิปตอนนี้ได้ปะ
โอ้ยได้นะ
ขอฟังนิดนึงได้ปะเออนิดนึงนิดนึง
แต่มันเป็นล็อกล็อกแบบ
เออเออเออ
ล็อกแบบเนิบๆไม่ใช่ล็อกแบบไอ้นี่เนาะ
เข้าใจแต่ว่าจริงๆมันเป็นเพลงดังที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะใช่ปะใช่ปะ
อืม ใช่ใช่
ขอฟังซะหน่อย
นะ
อืม
Were you here before? You look in your eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special.
You're so very special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here.
ดีมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ยนี่พี่ว่าเราคุยกันสักชั่วโมงหนึ่งดีกว่าคุยไปเล่นเพลงไปชิลไหม <laughs> ใช่ป่ะได้เรื่อยๆเนาะ
ได้เรื่อยๆนะถ้าพี่อยู่กับผมได้อะ
เออดีมากเลยก็คือเราเล่นเพลงนี้ให้ค่ายฟัง
ใช่ครับผมแล้วก็มี
แล้วก็มีเพลงไทยอีกเพลงหนึ่ง
ใช่เพลงไทยเพลงหนึ่งชื่อเพลงคนไกลของแพทริกอนันดา
เออ อ๋อตอนนั้นอย่างนี้ตอนที่มาเหมือนแบบออดิชั่นเข้าค่ายเนี่ยเราอายุประมาณเท่าไหร่อยู่ช่วงไหนเรียนอยู่ช่วงไหน
ใช่ เออ
เรียนจบยัง
ปี ปีสามขึ้นปีสี่ฮะ
ปีสามขึ้นปีสี่ก็ใกล้จบแล้ว
ใช่ตอนนั้นช่วงกำลังทำ thesis เลย
โอ้อ๋อเราเรียนอะไรมา
เรียนการแสดงมศวครับเป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงเป็นเป็นละครเวที
ค่ะ ก็อีกสายหนึ่งเลยนะ
ใช่เป็นอีกสายหนึ่งเลย
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีเลยนะก็มาเรื่องของการแสดงเห็นบอกว่าทำกิจกรรมเยอะมากมหาลัย
ใช่ อืมตอนนั้นช่วงช่วงคาบเกี่ยวปีสี่ thesis ใช่ไหมผม
อืม
คือมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเวลาเราจะส่ง thesis
ค่ะ
คือส่งเป็นผู้กำกับกับนักแสดง
อืม
เออผมก็ส่งเป็นผู้กำกับไปสุดท้ายก็ออดิชั่นผ่านได้เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ
เออ้
อ๋อมันต้องมีการออดิชั่นกันด้วยเหรอ
ใช่ครับผมแล้วทีนี้ผมพอออดิชั่นเป็นผู้กำกับแล้วก็ต้องเลือกเลือกนักแสดงก็คือเพื่อนๆนั่นเองแบบออดิชั่นเพื่อนๆอะไรเงี้ย
เออ อืม ค่ะก็เหมือนทำออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งเลย
ใช่ครับผม
เป็นตัวจบใช่ไหมอันนี้เป็นผลงานจบใช่ไหม
อืม ใช่
ใช้เวลานานไหมในการทำอะไรแบบเนี้ยปีหนึ่งถึงไหม
ก็ปีหนึ่งเลยครับโปรเจกต์หนึ่งปีเลยทำยาวนานมาก
สุดยอดเลยแต่เราเรียนมาสายนี้แล้วทำไมจบมาถึงมาเป็นนักดนตรีอ่ะ
เออ มันเป็นสิ่งที่ชอบอะครับผมรู้สึกว่าผมชอบคำหนึ่งมากเลยเวลาผมได้ยิน
เออ
คือเรามีฝันอะไรฝันได้แต่เราแบ่งความฝันเราค่อยๆทำมันได้
อ๋อ
เออผมก็รักผมก็รักในในละครเวทีนะผมชอบผมรู้สึกว่าชอบแต่ดนตรีก็เป็นสิ่งที่ผมชอบเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออก็จริง อืมอืม ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ชอบแล้วเราแบบเราเรียนรู้สั่งสั่งสมมันมาเรื่อยๆประสบการณ์เรามีได้อีกเยอะเลย
อืมอืมอืม
มันจะทำให้เราเก่งขึ้นหลายๆด้านมันจะช่วยเสริมให้เรา
อืม
มันมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าตัวเองหรือทุกๆคนอ่ะมันมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว
อืม
แล้วประสบการณ์เหล่านั้นมันจะเป็นแบบสิ่งที่เรียกว่าศิลปินตัวเรามันคือใครอะไรเงี้ยเป็นใคร
อื มแต่จริงๆสองอย่างนี้มันมาส่งเสริมกันได้เนาะ
อืมครับผม
แบบละครเวทีกับเพลงหรือก็ตามมันก็มาแบบเสริมกันได้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมาลุยเรื่องดนตรีเรื่องเพลงเต็มตัวนะคะจริงๆซิงเกิลที่มาแนะนำกันวันนี้ไม่ใช่ซิงเกิลแรกเป็นซิงเกิลที่สองแล้ว
ครับ ใช่ อืม ซิงเกิลที่สองแล้วนะครับ
นะคะซึ่งซิงเกิลแรกก็คือที่เราได้ฟังกันไปก่อนที่จะคุยกันขอย้อนไปที่เพลงนั้นนิดนึงได้ไหมชื่อเพลงว่า
อืม ได้สิครับ ช่วยลบฉันไปจากชีวิตเธอครับผม
ช่วยลบฉันไปจากชีวิตเธอเป็นการเปิดตัวมาแบบเศร้าเลย
อืม เศร้า
ทำไมเลือกเพลงแรกเป็นแบบเพลงเศร้าเลย
มันเหมือน คือพี่โปรดิวเซอร์พี่แฮกอะครับกับพี่โตโนตก็นั่งคุยกันว่า
ค่ะ
อยากมีประเด็นที่อยากจะเล่าไหม
อืม
แบบไปเขียนมา ไปเขียนมาว่าอยากจะเล่าเรื่องอะไรบ้างเป็น list แล้วก็ยกเรื่องนี้มาเป็นเรื่องหลักว่าแบบ เหมือนผมรู้สึกว่าเราถ้าเราไม่ได้ดีพอสำหรับใครอะ
อืม
เราก็อย่าไปคู่ควรเขาเลย เรา
อื
เอาเขาเราเราตัวเราอะออกมาจากเขาดีกว่า
ม อืม
แต่การที่จะแบบ ทำให้เขาลืมเราไปอะมันยากมากนะครับ การลืมใครสักคน
อืม
ก็เลยบอกว่าให้เขาลบเราออกไปจากชีวิตดีกว่า
มันลบไม่ได้ไง
เอ้ย
ประเด็นนะ
ไม่ในในใจเราก็ยังอาจจะลบไม่ได้หรอก
ใช่ไหมเศร้าเลยอยากรู้ประสบการณ์ชีวิตเราจริงๆมันเศร้าหรอทำไมถ่ายทอดออกมาแบบเพลงเศร้าออกมาได้ดีมากเลย
อืม <laughs> มันเหมือน ก็เหมือนเป็นดึงมาเป็น inspire บ้างครับ ว่าแบบ
อืม
ชีวิตจริงของเรามันก็มีหลายมุมมองเศร้าเศร้ามันก็เป็นแบบหลายๆ mood
อืม
หลายมิติ มันมีเพลงเศร้าหรือเรื่องเศร้าเยอะมาก
อืม
แต่แบบอยู่ที่ว่า
ค่ะ
เราจะหยิบเรื่องไหนมาพูดมากกว่า
อืมแล้วอย่างซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลที่สองอันนี้เศร้าเหมือนกันไหม
เศร้าเหมือนกันฮะ
ทำไมเออทำไมยังอยู่กับความเศร้าอยู่อ่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
<laughs> คือที่ใจของผมเววาครับ
เนี่ยชื่อเพลงเก๋มากคืนที่ใจ
<laughs> ของผมเววา
ของผม เววามีคำว่าเววาเข้ามาแบบโหเหงาไปดาวอังคารเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> เออไปถึงดวงจันทร์เลยคุยกับดวงจันทร์
เออ ทำไมมันเหงาขนาดนั้นนะเพลงเนี้ย
คือมันผมนึกถึงตอนกลางคืนครับ
ค่ะ
เวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นเสียงที่ มันเป็นเสียงที่เงียบที่สุดละ มันเป็นช่วงเวลาที่เงียบที่สุด
อืม
แต่มันจะมีเสียงหนึ่งที่ดังอยู่เสมอคือเสียงความคิดเรา
อ๋อคือเราไม่ได้ยินเสียงอื่นแต่เราจะได้ยินความคิดเราชัดที่สุดเลยอย่างงี้เนาะ
เออ ใช่ แล้วตอนนั้นเราอาจจะเผลอนึกถึงใครสักคนก็ได้
นี่ไง
เอ้ย
อันนี้เป็นไอเดียของเราด้วยป่ะเพลงนี้
เป็นเป็นไอเดียของพี่ๆทำร่วมกันครับ แบบคิดร่วมกัน
อ๋อ
คิดแต่งเพลงร่วมกันเลย
ค่ะ
ผมได้แต่ง
เบื้องหลังมีใครบ้างทีมเดิมไหม
ทีมเดิมครับ พี่ไฮกับพี่โตโนตพี่พิมพ์แล้วก็ทีมงานทุกคน
อืมอืม อ่า
ช่วยกันประสานงานทำงาน
ก็คือเขียนร่วมกัน
ครับผมผมกับพี่แฮก
ออก แชร์ไอเดียด้วยกัน
ใช่ครับ
สไตล์เพลงเป็นเป็นแบบไหนคะเพลงนี้
เออเป็นเพลง lo-fi ครับ เป็นเพลงเศร้าๆเท่ๆหน่อย
Lo-fi เนาะ
ป๊อปขึ้นมาหน่อย
เออเออแต่ว่าพอฟังแล้วแบบ เท่เลยความรู้สึกแรกตอนแรกคือพี่ได้ยินชื่อ
อืม
Samoraphoom พี่ก็เอ้ยเพลงร็อกแน่นอน <laughs> มาแบบโอ้โหกู้ชาติแต่พอฟังโอ้โห
<laughs>
Lo-fi มาแบบ มันมันรู้สึกสมัยใหม่มากเลยอะมันรู้สึกทันสมัยแล้วมันเท่มากเลยทำไมถึงเลือกเป็นแนว
อืม
Lo-fi ปกติเราชอบฟังเพลงแนวนี้อยู่แล้วปะ
ปกติผมเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้าครับ เป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าโอเค
แล้วทีนี้มันเหมือนเริ่มเสพเสพเพลงสากลมากขึ้นแบบผมฟัง
อืม
Daniel Caesar อะไรเงี้ยฟังเคชิแล้วรู้สึกว่า
อืมอืมอืม อืม
สไตล์เพลงเขาเท่มากเลยอะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวพี่แฮกอันนี้แบบอันนี้เท่มากเลยเรามาลองทำกันไหมอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็ทำได้ถึงมากเลยนะ
อืมขอบคุณมากครับ
พี่ว่ามันออกมามันแบบดูเข้ากับเสียงเรามากเลยอะ
อืมขอบคุณครับ
แล้วงี้เวลาร้องมันร้องยากไหมด้วยความที่มันแบบเหววามากๆอย่างเงี้ย
โอ้ยร้องยากอยู่นะผมว่าเพลงนี้ร้องยากตรงที่มันเหมือนจะง่ายนะ
เออเออ ค่ะ
มันเหมือนจะง่ายแต่แบบมันหายใจยากอ่ะมันไม่มีช่องหายใจแล้วตอนนั้นน่ะคือพี่แฮกให้ชั่งใจว่าคือถ้ามันร้องยากอ่ะ
อ๋อ เออ
หรือเรา ปรับคำลดมันไหมลดคำมันบ้างมันจะได้แบบหายใจได้สะดวกขึ้นแต่ผมว่า
เออเออลดคำหน่อยอะไรอย่างงี้
ผมเสียดายเมโลดี้มันผมเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้ได้ครับอะไรเงี้ย
อืมอืม เมโลดี้มันมาสวยแล้วใช่ไหม
ใช่ผมรู้สึกว่าเสียดายมันถ้าจะตัดออกอ่ะให้มันเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวผมเขาเรียกว่าฝึกเอา
อ่ะ ก็เป็นยากในเรื่องของเทคนิคการร้องเนาะแล้วคราวนี้เรื่องของ
ใช่ครับ
feeling ล่ะเพลงนี้มันตรงกับประสบการณ์เราไหม มันมีคืนไหนที่เราแบบเววาไหมอะ
ผมอะเป็นคนชอบอยู่คนเดียว
อ่ะ
เวลาแบบ introvert มากแล้วก็ผมก็ชอบเวลาไปไหนมาไหนชอบไปคนเดียว
ค่ะ อืม
ตอนกลางคืนมันก็มันก็รู้สึกว่าตรงดีแบบ
อืมอืมอืม
ทุก location ที่ไปในที่นั่นก็คือเป็นเหมือนสถานที่จริงที่เคยไป
หมายถึงว่าใน เอ็ม วี อะเหรอ
ใช่ครับเหมือนผมก็ไป scout location มาว่าแบบตรงนี้
เออเออ
เป็นที่ที่เหมาะสมที่จะเล่าเรื่องราวเห็นเห็น
อืม
mood นะตรงนั้นแล้วเอ้ยมันเหมาะดี
อืมซึ่ง เอ็ม วี เราก็ทำเองด้วย
ใช่ครับผม
สุดยอดเลยคือใช้ฝีมือจากตอนที่เราไปเรียนมา
<laughs> ขอบคุณครับเออ
ใช่ป่ะใช้ไอ้ความสามารถที่เราไปเรียนมาเอามา
เอามา adapt
adapt มาใช้กับเพลงนี้
กำกับเองด้วยเพลงเนี้ย
กลับเองด้วยใช่
กำกับเองเลย สุดยอดเอางี้ story ที่เราคิดไว้เพลงนี้อยากจะถ่ายทอด
คิด story
feel ไหนออกไป
ผมคิดถึงดอกทานตะวันครับดอกทานตะวัน
อืม
symbolic หลักเป็นดอกทานตะวันคือดอกทานตะวันอ่ะมันจะหันหน้าเข้ากับพระอาทิตย์เสมอใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ถ้าตอนกลางคืนล่ะเขาจะหันหน้าเข้าหาใคร
โอ้นั่นน่ะสิเขาก็หันเออแล้วปกติเขาจะเหี่ยวปะหรือว่าไงอะ
เออ ใช่มันเป็นความรู้สึกนั้นคือผมก็ผมก็
อ๋ออ๋อ
คิดว่าแบบผู้ชายคนนั้นอ่ะอาจจะเป็นเวลากลางคืนหรือพระจันทร์ในช่วงเวลานั้นถ้าดอกทานตะวันมาอยู่ที่นี่มันคงไม่เหมาะสักเท่าไหร่
ค่ะ อ่าอ่า
ให้เขาได้ไปอยู่ในกับแสงพระอาทิตย์ที่เหมาะสมดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้เป็นกิมมิค
เออมันมันก็คล้ายๆเดิมมันเหมือนเป็นแบบเพลงแรกที่
อืม
develop มา
อ
ก็เป็นเพลงนี้แบบคอนเซปต์ให้มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อต่อต่อกันไป
ื ม ก็ดีนะแต่ว่าภาพเธอดูแบบ art มากเลยอะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้คือเราก็คือยกกล้องไปถ่ายเองด้วยไหมคะหรือว่ามีพี่ๆตากล้องอีกทีหนึ่ง
เอ่อผม พี่ๆตากล้องอีกคนนึงแล้วก็มีภาพที่ผมถ่ายเองด้วยครับอันนี้จะเป็นอันนี้คือพี่ตากล้องเลยคือ
อ๋อ
ผมก็ได้เล็กภาพว่าจะอยากได้ประมาณนี้นะพี่ mood ประมาณนี้แล้วเขาก็ถ่ายให้
อืมอืม มันดูเหงามากเลยเนาะ
อืมมันก็จะมีงาน art ด้วยนะผมรู้สึกว่าเนี่ยอะไรพวกเนี้ยงาน
อืมอืม
art พวกเนี้ยมันน่ามันน่าจะช่วยเสริมให้แบบ คือศิลปะมันตีความได้หลายหลากหลายรูปแบบอะผมรู้สึกว่า
อืม อืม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 
เอ็ม วี อะไรแบบเนี้ยถ้าเอางานศิลปะเข้ามาแทรกมันทำให้คนดูได้รู้สึกหลากหลายอารมณ์มากขึ้น
ค่ะ อ
เพราะเพลงเนี้ยืมันไม่ได้อาจจะเป็นนึกถึงคนรักอย่างเดียวก็ได้แต่อาจจะเป็นใครสักคนที่จากไป
ม ค่ะ ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เหมือนให้แต่ละคนเอาประสบการณ์ของตัวเองเนาะ
อืม ใช่ครับ
ไปตีความกับเพลงนี้อีกทีหนึ่งผ่านงานอาร์ตหรือว่าภาพต่างๆที่เราไปดูมา
อืม ใช่ครับผม
อันนี้คือเราต้องไปตามแบบนิทรรศการใดๆอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ครับอันนี้ผมไปนิทรรศการแวนโก๊ะครับผม
อ๋อแวนโก
ใช่แวนโกแวนโก
อืม
เออสวยมาก
ผมรู้สึกว่ามันเหมาะดีทั้ง mood Starry Night คำว่า Starry Night
เออเออแล้ว เออ เนาะก็เหมาะกับเพลงเลยนะคะแล้วก็มีภาพอันนี้นาฬิกา บี ที เอส ปะ
ใช่ใช่ใช่
รู้เลยอ่ะตอนคืนแบบรถจะไม่รถจะไม่วิ่งแล้วอ่ะตอนคืนอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศต่างๆอันนี้ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมคะไอมีตัวนี้
เออเออ ก็ ทั้งก้อนไอเดียแล้วก็ develop การถ่ายทำประมาณ
อืม
สองสาม เดือนได้ครับ
อุ้ยนานเหมือนกันนะ
เออ เหมือนเหมือนเหมือนพัฒนากันมาเรื่อยๆอ่ะแบบว่าเหมือน
เออ
เรามันเป็นก้อนที่พัฒนามาว่าคือผมไปถ่ายนี่มาแล้วมานั่งคุยกับพี่เขามาแชร์กันว่ามันยังขาดอะไรเพลงนี้มันยังขาดอะไรที่จะสื่อให้ไปได้อีกก็เลยหามาเติมเติมเติมเรื่อยๆครับ
เออ ค่ะ มันเราก็เก็บฟุตมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็มาประกอบเป็น
ใช่ครับผม
เอ็ม วี เพลงนี้
ใช่
พอมันใช้เวลานานขนาดเนี้ยมันมีการกลั่นกรองค่อนข้างนานพอมันออกมาเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกที่เห็นถูกใจไหมคะ
อืมอืม ต้องพูดว่าภูมิใจมากแบบตอนนั้น
อืม
นั่งกดอัพเพลงด้วยกันกับพี่ที่ทีมงานทุกคน
อืมอืมอืม ค่ะ
เป็น moment ที่แบบอุ้ย เขาตบตบบ่าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำได้แล้วนะเป็นไงภูมิใจกับตัวเองบ้างไหมแบบ
ฟินไหม เออ โอ ย
ตอนนั้นแบบมัน มันเหนื่อยนะแต่มันแบบพอได้เห็นผลงานตัวเองออกไปสู่สายตาทุกคนน่ะ
อื ม ค่ะ
มันภูมิใจมากมันไม่ใช่แค่ภูมิใจอย่างเดียวแต่มันแบบ มันไม่ได้ภูมิใจกับผมตัวตัวผมคนเดียวอะแต่มันภูมิใจกับทุกๆคนที่อยู่ข้างๆผมแบบคอย support ผมทั้งแฟนคลับทั้งพี่ๆทุกคนเลย
อืม อืม อ
มันทำให้ผมแบืบเอ้ย
ม
เราไม่ได้ตัวคนเดียว
เออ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 
ทุกคนเบื้องหลังสำคัญหมดมันไม่ใช่แค่แบบผลงานนี้มันเป็นที่ผลงานที่ชื่อของผมคนเดียวแต่
ค่ะ ค่ะ
Samoraphoom คือทั้งทีมงาน
อืมอืมเรามีทีมของเราอยู่ที่คอยแบบ support เนาะ
อืม ใช่ผมไม่รู้สึกว่าผมไม่รู้สึกว่าผมเป็นศิลปินเดียวเลยแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นศิลปินที่มีพลังข้างหลังอยู่อะไรเงี้ย
โอ้ดีจังเลยแสดงว่าที่ค่ายเราเขาแบบ support เราดีมากเลยเนาะ
อืมใช่ครับ
นี่โหที่เขายิ้มต้องดูจากตาเขายิ้มด้วยตาอะโหที่ค่ายภูมิใจเลยนะคะอ่ะไหนๆก็พูดถึง
<laughs>
เอ็ม วี แล้วพูดถึงเพลงนี้แล้วอยากให้เล่นเพลงนี้สดๆให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิครับ
มามาฟังเพลงนี้กันดีกว่าค่ะ
ผมไปฮุกเลยได้ไหม
ได้เลยเอาที่อยากเล่นได้เลย
วอนวอนวอนขอเธอคืนกลับมาวอนวอนวอนขอเธอเธอจันทราหาคนที่เขาทำให้น้ำตาของฉันยังไหล วอนวอนวอนขอเธอหน่อยได้ไหมพายใจของฉันที่จากไปคืนกลับมาพร้อมใจของใครที่หายไป ในคืนนั้น
ดี เฮ้ยจริงหนูเป็นคนเสียงสูงดีมากเลยอะ เมื่อกี้คือเราได้ฟังคลิปเป็นแบบเสียงต่ำหน่อยเนาะเพลงนี้ก็จะเป็นเสียงสูงพอสูงปุ๊บเสียงมันแบบกังวานเปิดขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ครับ ไบรท์ขึ้นคือผมเป็นคนพูดเสียงต่ำแต่เวลาร้องแล้วเสียงแบบอืม
เสียงสูงจะขึ้นได้เลยเนาะโหดีมากๆเลยเอาเอาเป็นว่าฝากซิงเกิลนี้ไว้หน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
เอ็ม วี ก็ปล่อยให้ทุกคนได้ดูกันแล้วเนาะ
ครับผมก็คืนที่ใจของผมเววานะครับตอนนี้ on ที่ YouTube ช่อง WYNNentertainment แล้วนะครับผมฝากติดตาม Samoraphoom ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีผลงานต่อๆไปที่จะให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ
ครับมีช่องทางส่วนตัวไหมคะเผื่อใครอยากติดตาม
ช่องทางส่วนตัวนะครับผมไอ
อืม
จี Samoraphoom Samoraphoom ภาษาอังกฤษนะครับ S A M O R A P H O O M ครับสะกดสองรอบจะเป็น Samoraphoom Samoraphoom เลยครับ
ค่ะอ๋อคือไม่ต้องมีดอกตรงกลางใช่ปะคือติดกัน
ไม่มีครับยาวเลย
ยาวเลย
แล้วชื่อ ไอ จี เวลาใครแท็กมานี่คือยาวจนสุดเลย
ยาวจริง
ชื่อก็ยาว
เอาแต่ไปติดตามมันได้ในนั้นมีแบบว่าร้องเพลงหรือ cover หรืออะไรให้ฟังไหม
เดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆเลยครับหลังจากนี้
อ่าอ่ะโอเค
ทั้งช่องทางวินหรือจะเป็นช่องทางส่วนตัวด้วย
ได้เลยนะคะถ้าใครชอบเสียงของ
ครับผม
Samoraphoom ก็ไปติดตามได้ทุกช่องทางที่บอกไปเลยนะ
ครับผม
สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้หนุ่ยเป็นคนส่งเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันดีกว่า
ครับ
รับบทเป็นดีเจท่านหนึ่ง
ครับก็เฮ้ยผมต้องพูดไงอ่ะ
เฮ้ยลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวความคิดเราดีเจเป็นไงลองลองดู create ดู
โอเคก็ฝากทุกคนไปฟังเพลงของ Samoraphoom กันด้วยนะครับ คืนนี้ใจของผมเววาตอนนี้ on ทุกช่องทางเฮ้ย ไม่ใช่สิ on ที่ YouTube
เออ
โอเค ก็ถ้าใครชอบเพลงเศร้าหรือสไตล์นี้นะครับเท่ๆ
ค่ะ
ฝากไปติดตามศิลปินคนนี้ด้วยครับ เขาทั้งหล่อแล้วก็เก่งด้วย โอเค
อันนี้ work สุด <laughs> โอเคไปฟังกันเลย